ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับน้องๆหนูๆทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับกิจกรรมใหม่เลยนะครับรับเพชรกันไปฟรีๆเลยมูลค่า 1,999 เพชรนะครับผมอีกเพชรเดียวก็จะถึง 20,000 แล้วนะครับผมโอเคก็ 20,000 นั่นแหละนะครับผมก็มีค่าเท่ากันนะครับเพชรเดียวเองนะครับโอเคคลิปนี้พี่ก็จะมาสอนรับยังไงนะครับหายังไงครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแจกเพชรยกเซิร์ฟกันด้วยนะครับใครที่คอมเมนต์มาคลิปที่แล้วนะครับก็มารอลุ้นในคลิปนี้ได้เลยนะครับกติกาการรับเพชรคลิปพี่นะครับผมก็คือกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ดีๆเมนต์ที่เฟซใต้คลิปนี้เลยแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะถ้าดูไม่จบระบบจะไม่สุ่มให้นะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่พาไปแจกเพชรกันเลยดีกว่านะครับก็เข้ามาที่เว็บ YouTube Random Comment นะครับพี่ก็เอาลิงก์มาใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีทั้งหมดเนี่ย286 คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวพี่จะเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะแจกสดๆกันให้ดูเลยนะครับผม สุ่มกันเลยนะครับผม3 2 1ไปครับผม คนแรกโอเคได้แล้วนะครับเป็นน้องคนนี้เลยนะครับนี่อยากได้ครับผมก็มี UID นะครับแล้วก็ชื่อเฟซนะครับว่าชื่อกรนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ทำงานเติมให้เลยนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับก็ ทำถูกกติกาทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวพี่ขอกดตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับผม ปึ๊บ โอเคนะครับดูซิจะเข้าได้หรือเปล่านะครับนี่เป็นน้องคนนี้เลยนะครับว่าชื่อในเกมเนี่ยชื่อหมาป่านะครับผมนี่เลยเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับผมพี่ก็ ซื้อบัตร Garena ไว้ที่เรียบร้อยนะครับผมก็แจกจริงยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ทำถูกกติกานะครับก็รอลุ้นรอรับได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยนะครับว่าได้จริงๆนะครับพี่ก็ตื่นมาอัดคลิปตั้งแต่ตี 4นะครับผมโอเคใส่เลยครับผม นี่นะครับผมก็ได้รับฟรีๆแล้วนะครับสำหรับน้องหมาป่านะครับผมได้รับ68 diamond กันไปฟรีๆนะครับหรือว่า68เพชรนั่นเองนะครับผมก็ไม่เยอะไม่น้อยนะครับแต่ก็ใช้สุ่ม ของ rare ๆได้เยอะเลยนะครับ68เพชรเนี่ยนะครับผมโอเคนะครับผมก็เข้ามาที่ในเกมกันต่อนะครับผมก็ เป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เลยนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะอยู่ในส่วน ตัวเกมแล้วก็ในเพจ Garena Free Fire Thailand นะครับเป็นกิจกรรม Booyah Day เฮฮายกตี้นะครับผมก็ชวนเพื่อนกลับมาเล่นนะครับผม ได้ทั้งความสนุกและรางวัลนั่นเองนะครับก็คือของรางวัลเนี่ยนะครับชวน1คนนะครับผมก็จะได้เป็นกล่องตัวนี้นะครับกล่อง Booyah เนี่ยนะครับผมแล้วก็ ตั๋ว Diamond Royale นะครับ1ใบนั่นเองนะครับมูลค่า21 บาทนะครับผมแล้วก็ในกล่องเนี่ยก็จะมีเพชรซ่อนอยู่นะครับผมก็จะมีเพชรซ่อนอยู่ให้เรามาเปิดนะครับผมถ้าเราเชิญ1คนนะครับไปได้1กล่องนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเชิญให้ดูนะครับแล้วก็เปิดให้ดูเลยนะครับสำหรับเพชรตัวนี้นะครับผมนะ แต่ที่ได้แน่ๆก็คือนี่เลยนะครับเป็น คูปอง Diamond Royale นะครับผมได้แน่นอน1ใบนะครับเชิญ3คนได้ กล่อง3กล่องนะครับคูปอง diamond 2ใบนะครับ5คนได้5กล่องนะครับ3ใบนะครับแล้วก็7คนเนี่ยเยอะสุดนะครับแล้วก็7กล่องแล้วก็ได้ท่าทางตัวนี้นะครับพี่ก็มีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยกิจกรรมเริ่มวันนี้เลยนะครับวันที่24ตี 4ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมอีกอันหนึ่งเดี๋ยวพี่จะมาบอกท้ายคลิปแล้วก็แจกโค้ดกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไม่ต้องมีรหัสที่ไม่เล่นเนี่ย
Chegou a hora, solta o som.
เกิน7วันก่อนนะครับรหัสไก่หรือรหัสเพื่อนๆก็ได้นะครับที่ไม่เล่นเกิน7วันนะครับก็ให้เราเข้าไปในรหัสไก่ เรานะครับผม
Chegou a hora, solta o som.
เดี๋ยวพี่เข้าไปก่อนนะครับนี่นะครับก็เป็นรหัสไก่พี่เลยนะครับผมเซิร์ฟไทยนะครับผมนะก็รหัสนี้ไม่ได้เข้ามา เกิน7วันแล้วนะครับน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละนะครับผมให้เรานะครับเข้ามารูปตรงนี้นะครับก็คือรูปตรงเพื่อนนะครับตรงนี้นะครับเข้ามาปั๊บ นะครับก็จะมีตรงนี้นะครับตามเพื่อนกลับมานะครับเรากดเข้าไปหนึ่งที่นะครับนี่นะครับถ้านะครับพี่บอกกันเลยนะครับถ้า UID ไหนนะครับผม UID ไก่เราเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้เข้าเกิน7วันเนี่ยก็จะมีให้ใส่ UID ตรงนี้นะครับ ใส่ UID ผู้เชิญนั่นเองนะครับถ้าเราเข้าเกิน ยังไงล่ะเข้าภายใน7วันนะครับผมก็จะไม่มีตรงนี้ให้นะครับผมโอเคจากนั้นให้เรากดให้ใส่ UID ที่เราจะเชิญเลยนะครับก็คือ UID ID หลักนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับพี่ก็เข้ามาก๊อปเอาเลยนะครับนี่นะครับผมแล้วก็เข้ามาที่รหัสไก่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับเป็น UID เรานี่เลยนะครับผม7127นะครับ6062นะครับแล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับปึ๊บนะครับผมนี่กดตกลงไปปั๊บนะครับเขาก็จะบอกว่านะครับผม ชื่อตืด UID พี่นะครับผมไม่ใช่เพื่อนของคุณตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งนะครับผมเพิ่มเพื่อนไปก่อนก็ได้ถ้ายังไม่เป็นเพื่อนกันนะครับผม เรากดเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับปึ๊บนะครับนี่เห็นไหมครับผมก็ชวนสำเร็จนะครับนี่เลยเขาจะบอกว่าชวนสำเร็จอย่าลืมรับของรางวัลด้วยนะครับก็คือ คนที่รับนะครับก็ได้นะครับแล้วก็คนที่ถูกเชิญก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่รับตรงนี้ก่อนนะครับก็คือคนที่เชิญเนี่ยก็ได้รับเหมือนกันเป็น5กล่องเลยนะครับนี่เลยนะครับผมนะกดรับไปเลยปึ๊บนี่นะครับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับปึ๊บนี่นะครับก็จะอยู่ในส่วนนี้เลยนะครับผมแต่งตัวแล้วก็อยู่ในส่วนกล่องตัวนี้นะครับนี่มาแล้วนะเห็นไหมรางวัลใหญ่สุดก็คือนี่เลยนะครับ 19,999 เพชรเลยนะครับผมโอ้ใหญ่แล้วก็จะมีในส่วน โทเค็นมงกุฎด้วยนะครับผมโทเค็นมงกุฎในส่วนกิจกรรม Booyah Day นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมโอเคมาแล้วนะครับจากนั้นเรามาดูอย่าเพิ่งเปิดนะครับเรามาดูในส่วนกล่องตัวนี้บ้างนะครับผมในส่วนรหัสที่ถูกเชิญนะครับผม นะครับผมแต่งตัวนะครับผมแล้วก็กล่อง เฮ้ยมันต้องเปิดก่อนหรือเปล่านี่พี่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองเปิดก่อนนะครับผมปึ๊บ พี่เปิดที่ละหนึ่งกล่องนะครับโอ้โหไม่ได้เพชรเลยว่ะนะครับผม รางวัลใหญ่น่าจะออกยากนะครับผมรางวัลใหญ่นะพี่บอกเลยนะครับผมรางวัลใหญ่น่าจะออกยากนะครับผม เปิดไปทีละกล่องนะครับผมปึ๊บ เกลือหรือเปล่าวะเนี่ย เปิดไปครับผมและกล่องสุดท้ายโอ้โหไม่ได้นะครับผม ใครโชคดีก็ใครที่ดวงดีก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้เพชรรางวัลใหญ่ก็คือ 19,999 เพชรนั่นเองนะครับผมพี่ก็ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขอ refresh รหัส นี้ก่อนว่าจะมาหรือยังอ่ะโอเค สักครู่นะครับผม ตอบรับน่าจะรับเพื่อนก่อนหรือเปล่านะครับอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวดูชื่อตัวละครอดีไก่อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวเรารับก่อนนะครับผมปึ๊บอยู่ไหนเนาะ นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพี่ก็เข้าเกมออกใหม่นะครับตอนนี้มาแล้วนะครับผมก็เด้งขึ้นมาตามเพื่อนกลับมาแล้วนะครับนี่เลยนะครับผู้ถูกเชิญก็ได้รับเหมือนกันนะครับเป็นกล่องตัวนี้เลย1กล่องเห็นไหมครับแล้วก็ คูปอง Diamond Royale นะครับนี่เลยนะครับผมแล้วกดรับไปเลยนะครับก็ขึ้นบอกว่าเชิญ1คนแล้วนะครับปึ๊บกดรับนี่ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นกล่อง Booyah Day นะครับสีเหลืองนั่นเองนะครับแล้วก็ Diamond Royale นะครับผมปึ๊บกดตกลงไปเลยนะครับแล้วก็เรามาดูในส่วน แต่งตัวนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับผมนี่กล่องตัวนี้นะครับผมนี่เลยเห็นไหมรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นเพชร 19,999 เพชรเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะมาเปิดกันเลยนะครับพี่มีกล่องเดียวนะครับผมเปิดปึ๊บ ได้อะไรเอ่ยนั่นแหละนั่นครับผมก็เกลือไปนะครับผมได้รับเป็นมงกุฎ Booyah Day นั่นเองนะครับผมโทเค็นมงกุฎ Booyah Day นะครับผมก็ คน เชิญนะครับผมคนเชิญได้5นะครับคนเชิญได้5กล่องแล้วก็คูปอง Diamond Royale เนี่ยอีก1น่าจะ1ใบเนาะแล้วก็คนที่ถูกเชิญนะครับได้รับ1กล่องนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่พามารับปืนนะครับ UMP นะครับผมที่เข้ามาใหม่เลยนะครับก็แจกเป็นที่เรียบร้อยนะครับกดตรงรูปโลกนี่เลยนะครับกดเข้ามาที่ Booyah Day นะครับแล้วก็กดตรงรูปโลกนี้นะครับผม1ทีปั๊บนี่นะครับผมก็คือล็อกอินในวันที่24นะครับเดือน10นะครับผมเพื่อเฉลิมฉลองช่วงเวลา Booyah Day นะครับพร้อมกับผู้เล่นทั่วโลกนั่นเองนะครับเรากดรับไปเลยนะครับปึ๊บนี่นะครับก็เปิดเลยนะครับนี่นะครับผมก็ได้รับฟรีๆถาวรกันไปเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับก็เหลือ500ล้านนะครับผมอ่ะ500ล้านจะถึง3,000 ล้านนั่นเองนะครับเพื่อปลดล็อกตัวนี้เลยนะครับผมของรางวัลตัวนี้นะครับผมนี่เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ครบเดี๋ยวพี่มาทำคลิปอีกรอบนะครับผมเรามาดูนะครับผมในส่วน การปลดล็อกนะครับอาวุธนะครับผมตัวนี้นะบังกล้องที่อยู่นะครับนี่เลยนะครับก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับอัปเกรดปืนได้เลยนะครับก็จะมี2ปืนนะครับนี่เลยเป็นปืน UMP Booyah Day นะครับแล้วก็ ปืน Blue Flame นะครับดาโก้นั่นเองนะครับผมพี่ขอไปดูตรงนี้ก่อนนี่เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนปืน UMP นะครับผมแล้วก็ในส่วน ปืน AK มังกรฟ้านั่นเองนะครับนี่นะครับผมก็จะมีคลิปเปิดตัวที่อลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะครับผมพี่บอกเลยนะครับนี่นะครับรูปทรงของปืนนะครับผมแล้วก็มีท่าทางมีแสงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็สีสันสวยงามเลยนะครับผมโอเคเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมนี่เลยก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับในการอัปเกรดนะครับช่องขวามือเนี่ยก็เป็นability นะครับผมค่าเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับนี่เลยก็จะมีอัปเกรดรายละเอียดอัปเกรดเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่รายละเอียดกดเข้าไปเลยนะครับผมเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับเลเวล4เลเวล5เลเวล6เลเวล7นั่นเองนะครับมีถึงเลเวล7นะครับสูงสุดนะครับผมส่วนการหาโทเค็นนะครับส่วนการหาโทเค็นเหรียญเป็น7นะครับที่จะมาอัปเกรดเนี่ยพี่ก็สอนคลิปเมื่อเช้าแล้วนะครับก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าหายังไงนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ กิจกรรม ที่เข้ามาใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่พาไปแจกโค้ดกันดีกว่านะครับผมนี่ก็เป็นการล็อกอินนะครับรับฟรีเลยนะครับผม
Chegou a hora, solta o som.
ก็กดรับไปเลยนะครับผมปึ๊บนะครับนี่นะครับรับฟรีๆไปเลยนะครับผมก็คือล็อกอินนั่นเองนะครับส่วนนี้ก็จะล็อกอินรับฟรีเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับให้เรา ประมาณนี้แหละเดี๋ยวลองกดอัปเกรดก่อนนะครับเราได้อันนี้มา1อันนะครับไม่รู้อัปเกรดได้หรือเปล่านะครับผมปึ๊บ ปึ๊บนะครับผมไม่น่าจะได้นะครับ1อัน ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวขอไปแจกโค้ดกันดีกว่านะครับผมก็กดเข้าไปที่ แลกไอเทมโค้ดนะครับผมแล้วก็ นี่กดเข้าไปเลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมนี่ปั๊บนะครับผม รอสักครู่นะครับผมในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอก๊อปโค้ดไว้ก่อนนะครับผมปึ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมมาแล้วนะครับผมนี่เลยเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับใส่ได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับผมเป็นโค้ดเจเตอร์กันบล็อกโบดวันอาทิตย์นี้นะครับก็รีบใส่กันด้วยนะครับสำหรับใครที่มี ID ไก่หรือว่าใครไม่ได้ใส่ก็ใส่ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้
Chegou a hora,
สำหรับใครอยากได้เพชรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์อย่าลืมไม่ชื่อเฟซ
solta o som.
แล้วก็ที่สำคัญก็คือดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิป นี้ลาตัวไปก่อนนะครับ
Chegou a hora,
ผมสวัสดีครับ
solta o som.